สุดยอดมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้คุณ Nat อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละครับ
เรียนเชิญขยับมาด้านหน้าเลยได้ไหมคะ
ขยับมาด้านหน้านิดหนึ่ง
สาวๆข้างตรงข้างหน้านี่เขาหัวใจจะวายอยู่แล้ว
กล่องนี้ถ้าถ้าใครไม่แน่ใจว่าคืออะไรเมื่อกี้อยากจะบอกเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้ววัน
ครับ
ค่ะ
นี้เรามีอ่าให้บริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยเฮติด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า ใช่ เพราะว่า
อ่า
Nat บอกว่าถ้าอยากเจอ Nat บ่อยๆต้องทำบุญร่วมกับ Nat ใช่ไหมคะ
ทำบุญร่วมชาติครับ
อ่าตอนนี้ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ
อ่ะ ช่วงนี้ใครอยากจะทำบุญโดยเฉพาะแฟนคลับของคุณ Nat นะจ๊ะ
ค่ะ
น่ารักทุกคนนะนี่หย่อนลงกล่องได้เลย
อ่าถ้ายี่สิบบาทคิด
อ่า
แล้วแต่นะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ <laughs> แล้วแต่จิตศรัทธาแล้วแต่จิต
ว่าน้อยไปก็เปลี่ยนเป็นแบงค์ร้อยก็ได้
ร้อยร้อยไม่พอเป็นสีเทาๆก็ได้
ศรัทธา
อ่า
นะครับ
นะคะมีมากก็บริจาคมากเนาะมีน้อยก็บริจาคน้อย
อ่าช่วงนี้คุณ Nat ระหว่างที่ทำบุญนะครับสำหรับผู้ประสบ
ค่ะ
ครับผม
ภัยเฮติกันไปด้วยถามคุณ Nat นิดนึงว่ามี
พูดคุยกับคุณ Nat ดีกว่า
งานอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้ให้แฟนๆได้ติดตามกัน
อ่าตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนเสิร์ตต่างๆนะครับอย่างสัปดาห์
ครับ
ค่ะ
หน้าก็จะมีคอนเสิร์ตของโรงเรียนราชินี
โอ
อ่าวันที่ สิบ้เก้า ก็จะมีคอนเสิร์ตของ
สาวๆกรี๊ดกันน่าดูเลย
True Music อ่าเดือนมีนาก็มี Bangkok Jazz Festival ครับติดตามรายละเอียดได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
โอ้ สุดยอดเลย
ใช่ช่วงนี้เดินสายเลย
อ่า ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับมีเพลงใหม่แล้วครับ
แล้วแล้วพรุ่งนี้นะคะผลงานปัจจุบันเลยพรุ่งนี้มีที่ไหนอ่าเขาจะได้ตามกันไป
พรุ่งนี้ เอาพรุ่งนี้ออกโต๊ะข่าวบันเทิงครับ
โอ้
แล้วก็แถ
งานอะไรครับ
ย
ลงข่าวเอ่อ Bangkok Jazz Festival นี่แหละครับแถ
งานอะไร อ๋
โอ้
ลงข่าวด้วย
อนะฮะไปร่วมพลังใครจะไปบ้างครับ
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
โอ้ ไหนๆก็คุณ Nat วันนี้มาขึ้นเวทีของสสวของเรานี่เลยค่ะงาน
ครับผม
Thailand SME Expo สองพันสิบ
อืม
อยากถามคุณ Nat ว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือว่ามีความใฝ่ฝันอยากจะทำธุรกิจอะไรบ้างไหม
นั่นน่ะสิ โอ้ <laughs> ทำไมโหด้วย
พ่อนี่คืออะไรคะโดนใจมากเลยคำถามใช่ไหมคะ
อ่าก็จริงๆเราก็เคยคิดอยากจะทำแบบพวกขนมรสชาเขียวอะไรเงี้ยเพราะเป็นคนชอ้บของรสชาเขียวอะไรเงี้ยครับ
โอ ย แสดงว่าชอบทานชาเขียว
ใช่แต่เมื่อกี้เห็น
ที่ ที่โหนี่คือจะซื้อเป็นคนแรกเลย
น้อง <laughs> เมื่อกี้เห็นน้องคนหนึ่งเขาขึ้นมาชื่อน้องอะไรนะครับ
นะ
น้องไมค์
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 โห
ครับน้อง
ค่ะ
ฟังดูแล้วเก่ง
ไมค์
เป็นตัวอย่างของเยาวชน
มากตัวเล็กนิดเดียว
แปดขวบตอนนี้รายได้เดือนละเจ็ดหลักนะครับ
จริงๆ สิบห้า
โอ้ไม่อยากจะเชื่อ
เราอายเลยเนี่ย
เรานี่แบบโอ้โห
ลุงลุงป้าป้าบนเวทีนี่ตามไม่ทันเลย
รู้สึก นะ เจ็ดหลักเลยทีเดียว
ครับผม
ก็อยากทำเกี่ยวกับธุรกิจขนมที่เกี่ยวกับชาเขียว
ใช่ครับหรือไม่ก็อีกอย่างที่คิดไว้ก็อาจจะเป็นแบบ
โอ้
อาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพราะว่าเป็นคนที่ชื่นชอบ
แต่แบบ ขายเมโลดี้แบบแต่งไว้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าเอาไป
อ
อ๋อ
ขายอะไรอย่างเงี้ย
่า
ก็คงหากินง่ายๆเลยแฟนคลับนี่แหละ
นี่
ทำง่ายๆ
คุณเขาระดับประเทศนะคะ
ไม่ใช่นี่คุณก็คือแฟนคลับก็ต้องอุดหนุนใช่ไหมก็จะมีแฟนคลับกันไป
เอาง่ายๆว่า ไม่ว่าไม่ว่าคุณ Nat จะทำอะไร product อะไรเนี่ยรับประกันได้ขายได้แน่นอนอ่าเพราะว่าด้วยชื่อเสียงแล้วก็ด้วยนะมิตรรักแฟนเพลงหลายๆคนเนี่ยเขาก็ชื่นชอบในผลงาน
อ่าฮะ
มิตรรักแฟนเพลง
มิดมิดชัยบัญชา
ฟัง ฟังดูดีไหม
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 ใช่
เอาหรือว่าคุณไม่รักคุณ
อ่ะ
Nat รักคุณ Nat ไหมคะ อ่า
เอ
เห็นไหมเขารักคุณ
อ่า
อ นะ
สุดๆด้วย
และและและนั้นล่ะครับรักแฟนคลับไหมครับ
โอ้ของนี้ไม่ต้องพูดกันแล้วครับนะ
โอ้โห พูดบ้างเขาบอกมาเขาบอ
พูดมากพูด
พูดบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
กว่าพูดบ้าง ตกลงรักไหมครับ
รักครับรักครับรัก
นี
อ่า
่
เห็นไหม
แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
ผมผมว่าเขาต้องการคำนี้แหละ
ไม่พูดบ่อยๆเดี๋ยวมันหมดความหมายอ่ะเก็บไว้พูด
อ๋
เออขอให้
ไม่ครั้ง
อ
ขอให้นักแสดงออกด้วยเสียงเพลงเพราะๆดีกว่า
อ่า
อ่าฮะ
อ่า
ครับผม
อ่าฮะ
แล้วอยากทำธุรกิจละแล้วรู้จักธุรกิจ SME บ้างไหมคะ
คือก็ก็ได้ยินมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็เห็นว่าวันนี้ก็ได้มีหลายๆคนได้มาแบบมาแมทช์กันใช่ป่ะครับ
ค่ะ อ่า อ่าใช่
ครับ
เออก็เป็นโอกาสที่ดีที่แบบหลายคนที่อ่ะคนนี้อาจจะทำธุรกิจนี้อีกคนทำ
อืม
อ่ามาจอยกัน
อีกอันที่มันแบบ อ่าอาจจะแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อะไรเงี้ยก็ได้มา
โอ้
อืม
เจอกันแล้วว่าเป็นเป็นเป็นงานที่ดีเชียว
โอ้โหนี่รู้จริงรู้จริงนะฮะ
อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม
ใช่
เยี่ยมเยี่ยมนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเยาวชนเหมือนกันแล้วก็งานของเราเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายละที่
ดี ดี ครับ
ครับ
ผ่านมามีทั้งหมดสี่วัน
ครับผม
เราก็มีเพื่อนๆในบ้าน เอ เอฟ มาเยอะแยะเลยและตอนนี้กำลังจะมี
อืม
เอ เอฟ หก ด้วยน้องใหม่ล่าสุดรู้สึกยังไงบ้างอ่ากับน้องใหม่
มีไปแล้ว
มีไปแล้วอ๋อใช่ใช่มีไปแล้ว
แต่เจ็ดแล้วครับ
เอเอฟเจ็ดเอ
เบอร์เบอร์
เอฟเจ็ด ใช่ไหม เอ เอฟเจ็ด
เบอร์ค่ะ
ก็ก็ก็รู้สึกดีนะครับที่เออคือ ถ้าถ้ายังมีรุ่นต่อๆไปก็แสดงว่าอ่าคนคนดูแล้วก็วงการเพลงบ้านเรายังต้อนรับคนที่มีความฝันอยู่อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับผมอืม
อ่า โอ้ เยี่ยมเลย
นะฮะ
อ่ะสุดยอดแล้วมีในหัวข้อเมื่อกี้บอกผลงานเนาะเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตอะไรต่าง
อ่ะล่ะ
ครับแล้วก็มีเพลงใหม่อ่า
ๆคือ อ่า
ซิงเกิลใหม่
แล้ว ซิงเกิลใหม่ล่าสุดอัลบั้มบอกได้ไหม
ซิงเกิลใหม่ ก็น่าจะประมาณปลายเดือนกุมภาไม่ก็ต้นมีนาเนี่ยแหละครับ
อ่า เตรียมตัวไว้เลยนะคะแฟนคลับ
ครับผม
รอโหลดเลยนะครับรอ
เจอกันเจอกัน
ชื่อ
โหลดอย่างเดียวเลย
อ้าว
อ๋อไม่
โหลดอ้าวแต่เดี๋ยวนี้เขามีโหลดแบบจ่ายตังค์อ่
โหลดใช่เออ
อ่า โหลดแบบเสียตังค์
า
เขาเรียก
โอเค
ใช่
ว่าโหลดอุดหนุนกันนะเป็น
อ่า
อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ซิงเกิลอะไรก็ว่าไป
ชื่ออัลบั้ม
พอรอโหลดปุ๊บคุณน้าตกใจเลยโหลดฟรีเหรอ
ไม่ได้อุดหนุนศิลปินไทยเราด้วย
ไม่ใช่ นะอุดหนุนรักกันจริงก็ต้องอุดหนุนกันนิดนึง
อ่าครับผมใช่แล้วครับ
ใช่นะคะเขามีความสามารถขนาดนี้นะคะแล้วก็แสดงศักยภาพของตัวเองผ่านฝ่าอุปสรรคต่างๆมากมายเนาะกว่าจะได้รางวัลมาร่วมกิจกรรมในบ้าน เอ เอฟ วันนี้เขามีซิงเกิลมีอัลบั้มมีคอนเสิร์ตก็อยากให้ทุกคนอุดหนุนอย่าคิดว่าของฟรีจะดีเสมอไปแต่เสียสตางค์บ้างก็ดีอ่า
อ่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นะพูดพูดถูกใจคุณนัทอันนี้แหละ
ถูกต้อง
เอาจริงนะเราเห็นใจนะไม่ใช่ไปซื้อแบบเทปผีซีดีเถื่อนแล้วศิลปินไทยของเราลงทุนกันขนาด
พูดถูกใจ รอโหลดฟรีอยู่กับบ้าน
อ่า
นี้ฝึกซ้อมทุ่มเททั้งชีวิตทั้งแรงกายแต่ไม่ได้อะไรอ่ะ
ใช่
อืม
เออ
อืม
นี่เข้าใจนะเนี่ย
เอาล่ะเอาเอาธงมาประท้วงเลยดีกว่า
เข้าใจ
เอาธงมาประท้วงเลยดีกว่า
เราก็ไม่ชอบเหมือนกันไงเออและอยากอยากบอกเมื่อกี้พูดถึงอัลบั้มชื่ออัลบั้มชื่ออะไรคะคุณนัท
ครับ
อ่า
กำลังจะ launch แล้ว
ยังยังบอกไม่ได้ครับ
อ่าอุบเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวเรามันมันเป็นซิงเกิลออกมาก่อนแต่ว่ามันจะเป็น
เป็นซิงเกิล
ค่ะ
มันจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์พิเศษอันหนึ่งอ่า
โอ้
แต่อุบไว้ก่อน
ชุดที
เขาบอกว่าอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์มักจะดีกว่ารู้ก่อนเสมอ
เขาเขาเรียกว่าตอนนี้เก็บตังค์เก็บหอมรอมริบไว้เท่านั้นแหละ
ครับผม
อย่างอื่นอย่างอื่นอย่างอื่นเดี๋ยวว่ากันเก็บหอมรอมริบเอาไว้
อ่า
นะวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณนัทมากนะครับแล้วยังไง
ฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดไหมอืม
ฝั่งเออ ฮะ
ครับยังไงก็ไหนๆฝากงานนี้แล้วกันเพราะว่าทุกคนมางานนี้แล้วนะครับก็มีอ่า
ผลงผลงาน ค่ะ
บริษัทมีมีอ่ามีเขาเรียกอะไรร้านค้าดีๆของคนไทย
ร้านค้าต่างๆครับ
ค่ะ
มากมายที่มามาจัดอยู่ที่นี่นะครับก็อยากจะให้อุดหนุนกันนะครับเหมือนกับที่เมื่อกี้เขาบอกว่าเออเวลาคนทำเพลงเนี่ยเราทำมาเหน็ดเหนื่อยเราก็อยากให้คนอุดหนุนผลงานของเรานี่ก็เช่นกันนะครับไม่ต่างกันทุกคนทำงานมาเหน็ดเหนื่อยมีผลงานดีๆจะนำเสนออยากให้ทุกคนลองแวะไปชมกันถ้าถูกใจไหนก็เลือกซื้อไปได้ตามใจชอบครับ
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ โอ้สุดยอดขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณคุณ Nat เอ เอฟ สี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากเลยจริงๆถ้ามีเวลานี้อยากจะคุยต่อนะเพราะว่าดูน้องเขานี่เป็นคนที่มีไอเดียแล้วก็มีความคิดเป็นตัวอย่างของเยาวชนที่ดีจริงๆ
ขอบคุณมากครับครับ
ครับผมอ่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาละเรามีแฟนคลับของเราเองละ
เอาล่ะ คุณจะได้เป็นนางเอก music ซิงเกิลใหม่ก็นี้แหละจริงๆนี่พูดไม่ได้เรานะกะว่าจะอวยแล้วเดี๋ยวขอพี่ขอเป็นนางเอกนะ
ขอบพระคุณ นี่คุณเห็นดิฉันเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
<laughs> จริงหรือเปล่า
ไม่จริง
ไม่จริง
แอบถามนิดนึงก่อนก่อนจากไปเพราะว่าแอบเห็นว่ามีเพื่อนเพื่อน เอ เอฟ ในค่ายเดียวกันเนี่ยเขาก็เริ่มมีนอกจากผลงานเพลงแล้วมีผลงานละครนี่
ครับผม อืม
นะคะมีผลงานละครบ้างไหม
ของ Nat ยังครับคือของ Nat ปีนี้จะเน้นไปในเรื่องเพลงเป็นหลักครับก็จะเป็นพวกเพลงใหม่คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่รักที่สุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ้สุดยอดเลยเป็นคำตอบที่ดีโอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณ
ขอบคุณ
Nat
ครับ
มาก
ด้ว
ครับ
ครับ
ย
ขอบคุณมากครับครับ
เยี่ยมมากเลยแล้วก็อย่าลืมนะคะทำบุญร่วมกันวันนี้ค่ะ